สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์จะเสนอขายนะคะ เอ่อ รถบ้านป้ายฟ้าส่วนบุคคลนะคะ อ่าไม่ใช่ ขออภัย <laughs> รถ เอส ยู วี นะคะ เอส ยู วี นะ อันนี้ไม่ใช่รถตู้นะคะ รถ เอส ยู วี ครอบครัวนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เครื่องดีเซลนะคะ เครื่องดีเซลปาเจโร่นะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องดีเซลนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคานะคะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ไมล์ติดรถมาประมาณแสนกว่าต้นแสนกว่ากิโลเมตร เดี๋ยวดูอ่าดูรายละเอียดภายในของตัวรถให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะ อันนี้นะคะก็มันเป็นตัวท็อปขับสองนะคะ มันจะมีพวกจอพวกอะไรนะคะ ที่เพดานนะ อ่ะนะคะ ตัวนี้ปาเจโร่นะคะ ดิ้มไมล์นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวดูไมล์ไมล์ประมาณแสนต้นๆประมาณแสนสองนะคะ ออปชั่นก็จัดครบจัดเต็มนะ จัดครบจัดเต็มนะคะ เป็นตัวท็อปขับสองนะคะ นี่ นี่เลย นี่นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่อง สองจุด เอ่อ สองจุดสี่ จี ที นะคะ สองจุดสี่ จี ที นะคะ ปี สิบเก้า นะคะ ราคา เก้าสองเก้า เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ไม่ขาย ขายอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ อ่าสำหรับคันนี้นะ ปาเจโร่สปอร์ตนะคะ สีบอลเทานะ ลูกค้าจ๋า ภายในก็ สะอาดสะอ้านสวยงามนะคะ ไม่มีแตกไม่มีช้ำนะคะ รถใช้งานมาดีมากนะคะ คุณลูกค้านะคะ นะคะ จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ดอกเบี้ยพิเศษฟรีดาวน์นะ สำหรับคันนี้นะคะ ตัวท็อปขับสองปาเจโร่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้านะคะ คันนี้นะคะ รถจอดอยู่กรุงเทพเขตบางแคนะคะ ทีมฝ่ายขายชื่อคุณตันหยงนะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า สอง นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า สอง นะ เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สามโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ท่านใดจะ แวะมาชมรถนะคะ แวะมาชมรถ ท่านใดจะแวะมาชมรถนะคะ ก็ ติดต่อทีมขายนะคะ ชื่อคุณตันหยงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า สอง นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า สอง นะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สามโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ไงก็ฝากไว้ด้วยสักคันเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ รถครอบครัวสีสวยปาเจโร่สปอร์ตตัวท็อปขับสองนะคะ นี่ค่ะภายนงภายในนะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยสวยงาม นี่นะคะ ภายที่นี่ก็มีรถเยอะนะคะ หลากหลายนะคะ ทั้งรถตู้ รถเก๋ง รถกระบะนะคะ รถเอ่อเบนซ์บีเอ็มนะคะ เบนซ์บีเอ็มนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสักคันนะคะ ปาเจโร่สปอร์ตปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันฟรีดาวน์นะคะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์รับรถศูนย์บาทนะคะ ลูกค้า รับรถศูนย์บาทกันไปเลยนะคะ ติดต่อทีมขายชื่อตันหยงนะ ไงก็ฝากไปด้วยสักคันเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เดี๋ยวทีมฝ่ายขายจะให้รายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนะคะ อ่าไงก็แอดไลน์คุยกับฝ่ายขายได้เลยนะคะ วันนี้ทีมรีวิวก็กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ